ถ้าวันที่เขามาเขาโทรบอกผมสักนิดว่าเออจะไปบวชนะเออเคยเขาเคยชวนผมอยู่
อืมอยู่ที่ว่า เคยบวชเคยชวนกันมาบวชอยู่
ว่าจะไปด้วยกัน
แค่ว่าถ้าบอกสักหน่อยนึงก็จะ
ใช่
ไม่ติดใจอะไร
ใช่ผมก็มาเขาก็ไม่ติดใจ
อืมโอ้นะแสดงว่าจิตใจเราก็อนุโมทนาอยู่แล้วแต่แค่อยากให้บอกหน่อยนึง แล้ววันนี้เขาบอกแล้วนะ ไอ้ที่ผ่านมาก็ถือว่า ให้อภัยกัน นะ ต่อไปก็ให้กำลังใจกันถึงจะไม่อยู่ด้วยกันเราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ ในการที่จะ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านครับ คลิปนี้จะพาไปดูคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับ ท่าน ได้ละทางโลกไปบวชชีนะครับ ไปอยู่วัดกับหลวงพ่ออาจารย์จรัญนะครับอนังคโนนะครับ ก็ได้มาบอกลาคุณพ่อนะครับ ก็ดูแล้วก็ บีบหัวใจมากครับเศร้าใจมากก็เป็นการบอกลากันนะครับ ก็คือ ทิ้งทางโลกแล้วนะครับ คุณแม่ทิ้งทางโลกไปบวชเป็น แม่ชีนะครับ ก็ผมดูแล้วก็ ซึ้งซึ้งใจแล้วก็แบบว่าน้ำตาตกในเลยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูคลิปกันนะครับ ไปกันเลยครับ
ก็บอกแล้วก็รู้แล้วอย่าขวางทางทำเลยนะ
ไม่ได้ขวาง
เออเพราะว่าอุทิศชีวิตให้กับพุทธศาสนาแล้วไม่จะไม่ออกไปโลกภายนอกแล้ว
ไม่ได้เป็นไรที่มานี่ก็แค่อยากรู้ความจริงว่าเป็นเพราะอะไรมาบวชแทนที่จะโทรบอกสักคำติดต่อก็ไม่ได้
ก็บอกก็บอกญาติไปแล้ว
ไม่เคยมีใครพูดเลย อันนี้ก็ไม่ขวางไม่ได้ว่าอะไร
อืมถ้างั้นก็กลับบ้านไปเถอะ พวกนี้แหละไม่มีอะไรจะคุยแล้ว ขอให้เดินทางปลอดภัยนะ สายนะพระอาจารย์
ผม
พระอาจารย์จะเป็นพระ
เราโมทนานะ อ่า ให้ทำใจดีๆให้เป็นบุญถึงแม้ว่าบางอย่างมันอาจจะไม่ถูกใจเรา นะ เพราะว่าชีวิตแต่ละคนก็ เราก็ไม่สามารถที่จะ กำหนดกฎเกณฑ์อะไรได้แต่ว่าสิ่งสำคัญคือเรา กำหนดจิตใจเราให้ ทำอย่างไรให้มันเป็นบุญ มีพบมีจาก เป็นเรื่องที่เราต้อง ไม่จากวันนี้ก็จากวันหน้า แต่ว่าการจากกันให้มันจากอย่างมีคุณค่าก็คือจากด้วยบุญ คืออนุโมทนาในสิ่งที่ดีจากด้วยธรรม คือการเข้าใจในการพบในการจาก ในความไม่เที่ยง ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้อง ต้องพบกันทุกคนไม่จากวันนี้ก็จากวันหน้า แต่ว่าเราจะจากด้วยด้วยความรู้สึกที่ดีหรือว่าจากความรู้สึกที่ไม่ดีอันนี้พระอาจารย์เข้าใจเห็นใจนะ แต่ก็ไม่รู้จะช่วยยังไง แต่ก็ให้กำลังใจเรานะถ้าเราอยากมาบวชกับพระอาจารย์ก็ได้ หรือว่าอยากมาอยู่วัดอยากมาปฏิบัติก็ได้ นะ อันนี้ถือว่าเป็น เป็น กำลังใจให้นะ นะ ทำไร
และสิ่งที่คุณปลุกขมือวันที่เพจหรือว่ามองพระ
ใช่ ไม่เอาละ ไม่อยู่ละโลกภายนอกพอละ
เขาคงอยาก ปฏิบัติ อยากศึกษาธรรม เราก็ให้มองในเรื่องของ การปฏิบัติในการศึกษาธรรมในสิ่งที่ดี ถ้าเรามองไปในเรื่องที่มัน อะไรที่มันนั่นมันก็จะทำให้จิตใจเราไม่ดี ถ้าเราจากกันด้วยดี ความรู้สึกดีๆมันก็จะเก็บไว้ในใจ แต่ถ้าเราเก็บความรู้สึกที่ไม่ดีมันก็จะไม่ดีติด จิตใจเราไปมันก็จะมีความรู้สึกที่
แต่วันที่เขามาเขาโทรบอกผมสักนิดว่าเออไปบวชนะ
อืมอยู่ที่ว่า
เคยเขาเคยชวนผมอยู่
เคยบวชเคยชวนกันมาบวชอยู่ แต่ว่าเขาบอกสักหน่อยหนึ่งก็จะ
ใช่ผมว่าว่า
ไม่ติดใจอะไร
ก็ไม่ใจ
อืมอ๋อครับแสดงว่าจิตใจเราก็อนุโมทนาอยู่แล้วแต่แค่อยากให้บอกหน่อยนึง แล้ววันนี้เขาบอกแล้วนะ ไอ้ที่ผ่านมาก็ถือว่า ให้อภัยกัน นะ ต่อไปก็ให้กำลังใจกันถึงจะไม่อยู่ด้วยกันเราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ ในการที่จะ มีอะไรก็ ระลึกนึกถึงแต่สิ่งที่ดีแล้วก็หวังให้เขาเจริญในบุญในธรรมให้ยิ่งขึ้นไปเด้อ นะ อาจารย์จะต้องเดินทางก็เป็นกำลังใจให้นะ
แล้วขอพูด ไว้สักคำหนึ่งประโยค ในเมื่อ คุณ ถือศีลแปดแล้วก็ขอให้ ยกเลิก การโกหกหลอกลวง กับคนหลายๆคนสักทีนึงนะ ไป
สิ่งนั้นจะไม่มีอีกแล้ว
นะเดี๋ยวอาจารย์ ส่งค่ารถพันหนึ่งติดตัวไป ให้กำลังใจ นะ ไม่ต้องอะไรไม่ต้องคิดมากติดตัวไป
ค่ะแล้วพระอาจารย์สิ
นะ ขับรถดีๆ นะ
ก็ประมาณนี้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆดูแล้วก็ อืม เป็นเรื่อง เป็นเรื่องดีด้วยเป็นเรื่อง อ่าน่าเสียใจด้วยนะครับ ก็คือคุณคุณแม่ก็บอกลาคุณพ่อนะครับ ไปบวชชีแล้วนะครับ ก็พระอาจารย์ก็ให้กำลังใจคุณคุณพ่อนะครับ ก็ อยู่สู้ต่อไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ